ประวัติหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา บ้านสามง่าม ตำบลธรรมศาลา อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อน้อยท่านเกิดที่บ้านหนองอ้อ ตำบลธรรมศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2426 เวลา 04.00 น.ตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามดวงชะตาในแผ่นเงินที่เก็บเป็นประวัติณวัดธรรมศาลา ปรากฏดังนี้ ปีมะแมเบญจศกปริติมาสวานอาทิตย์สุรทิน จุลศักราช 1245 วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2426 เวลา 04.00 น.พระลักษณาสถิตราศีเมษฤกษ์ที่ 7 นาทีฤกษ์ 52 มีนามว่าเพชรฤกษ์ จันทร์องศา 14 ลัคนา 37 พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา บิดารักษา พระอินทร์รักษา พระพรหมรักษา เทวดารักษา มารดารักษา พระอาจารย์น้อย หลวงพ่อน้อยมีคุณวิเศษหลายประการ โดยเฉพาะเกี่ยวกับวิชาการฝังลูกนิมิต การเสกทรายและการลงไม้หลักมงคล ซึ่งใช้สำหรับการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นั้น ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก จนปรากฏว่าสังฆเสนาสนะทั้งหลายที่ท่านได้สร้างไว้ล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่น่าอัศจรรย์ ดังมีเรื่องเล่าขานว่าโจรใจบาปหยาบช้าที่เข้ามาโจรกรรม สิ่งของมีค่าภายในปูชนียสถานเหล่านั้น ไม่อาจเล็ดลอดออกไปได้ ถึงออกไปแล้วก็ต้องกลับมาให้จับจนได้ ในงานพุทธาภิเษกต่างๆ หลวงพ่อน้อยอินทสาโร อดีตเจ้าวาดวัดธรรมศาลา อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม มักจะได้รับนิมนต์ให้ร่วมปลุกเสกด้วยแทบทุกครั้ง โดยช่วงเบื้องปลายชีวิตท่านได้รับนิมนต์ไปร่วมในพิธีพุทธาภิเษก หน้าที่อื่นๆอยู่เนืองๆ เช่นเมื่อปีพ.ศ. 2500 ได้เข้าร่วมชุมนุมพระอาจารย์ 1,782 รูป ในพิธีพุทธาภิเษกสร้างพระสมเด็จและรูปสมเด็จพระพุทธจารย์โต เป็นอนุสรณ์กึ่งพุทธกาล มีประวัติบันทึกไว้ในหนังสือชุมนุมพระอาจารย์ ความสำคัญมีว่าพระอาจารย์น้อยอินทสาโร อายุ 77 ปี พรรษา 57 เจ้าอาวาสวัดธรรมศาลา ตำบลธรรมศาลา ลงทางมหาอุด กันกระทำมหานิยม คลอดบุตรง่ายปลอดภัย กันพยันตรายต่างๆ เลี้ยงบุตรง่ายก็เด็กขี้อ้อนกันแท้งลูก ใส่ก้นถุงมีเงินใช้ไม่ขาดมีอำนาจ และเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2513 เวลาประมาณ 18.34 น.ความเศร้าโศกก็ได้ครอบงำตำบลธรรมศาลา เมื่อได้ทราบข่าวการมรณภาพของหลวงพ่อน้อยด้วยโรคชรา สิริรวมอายุได้ 83 ปี พรรษาที่ 67 ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปกี่ปี ชื่อเสียงของพระเกจิอาจารย์รูปนี้ก็ไม่มีวันจางหายไปในใจ ศิษยานุศิษย์ผู้เลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ท่านเป็นสหธรรมิกร่วมยุคสมัยกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงปู่เสงวัดกัลยาเป็นต้น การนี้บรรดาศิษยานุศิษย์ต่างร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรมถวายทุกคืนจนครบ100 วัน ปรากฏว่าสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2516 ทางวัดได้สร้างวิหารจตุรมุขเป็นที่ประดิษฐานสังขารของท่าน เพื่อให้ศิษยานุศิษย์และผู้เคารพนับถือ ได้สักการะบูชามาจวบจนทุกวันนี้